ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์ถูกกาดกปปส.เวทีปทุมวันควบคุมตัวขณะทำธุระย่านสยามสแควร์ก่อนจะตัดสินใจปล่อยตัวหลังถูกควบคุมตัวไว้นานเกือบชั่วโมงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับในระหว่างที่ร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์หรือหมวดเจี๊ยบรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ที่บริเวณหน้านิติพลคลินิกสาขาสยามสแควร์เมื่อช่วงเวลาประมาณ 19:30 น.โดยผู้ชุมนุมกปปส.ที่อยู่บริเวณเวทีการชุมนุมปทุมวันพบเห็นนะครับจึงได้เป่านกหวีดใส่พร้อมกับระดมกาดเข้าจับตัวร้อยโทหญิงสุนิสาไปที่ด้านหลังของหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครซึ่งใกล้เวทีการชุมนุมและควบคุมตัวเอาไว้พร้อมกับห้ามไม่ให้สื่อมวลชนถ่ายรูปขณะที่มีการควบคุมตัวร้อยโทหญิงสุนิสาซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับแกนนำหลายคนทั้งนายสุเทพเทือกสุบรรณและนายสาธิตวงศ์หนองเตยที่ทราบเรื่องได้ประกาศบนเวทีไม่ให้กาดและผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรงโดยเฉพาะนายสุเทพซึ่งพบว่ามีอาการเครียดและไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าขณะนี้กาดผู้ชุมนุมได้นำตัวร้อยโทหญิงสุนิสาไปที่ลานจอดรถสยามพารากอนและปล่อยตัวแล้วหลังควบคุมตัวได้ไว้เกือบ1ชั่วโมง หลังจากที่มีการประสานจากอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ให้ปล่อยตัวเพื่อไม่ให้เกิดเหตุความวุ่นวาย เรา